เจ้าของแหวนทองคำก็ได้นะ
แหวนทองคำก็ได้นะครับ
หนึ่งใบอาจจะได้เป็นเจ้าของอั่งเปามูลค่า สองพันสี่ร้อย บาทก็ได้
มาลุ้นกันครับ
หนึ่งใบอาจจะได้เป็นเจ้าของตู้เย็นก็เป็นได้
ครับผม
หนึ่งใบอาจจะได้เป็นเจ้าของรถจักรยานก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ
อยู่ที่ดวงอยู่ที่บุญภาวาสนานำ
ใช่
ทางด้านสาธารณกุศลนะครับ ฉะนั้นวันนี้นะครับทุกบาททุกสตางค์ของท่านก็สามารถที่จะร่วมทำบุญต่อยอดลุ้นโชครับรับรางวัลจากไข่มังกรนำโชคซื้อบัตรซื้อตั๋วครับเพียงใบละยี่สิบบาทครับ
ยี่สิบบาทเท่านั้นนะคะ
ครับผม
และทางคณะกรรมการของเราก็ขอขอบพระคุณทุกๆท่านน้ำใจของพ่อแม่พี่น้อง
นกกระทาหมุนนะคะเพื่อนๆสามตัวร้อยนะคะ แล้วก็มีน้ำจิ้มให้ด้วยค่ะ สีสันน่าทานมากเลยนะคะ นกกระทาหมุนค่ะ
ค่ะ
และนี่ก็เป็น
นะคะ
ครับ
เกาลัด
ไม่
ผม
นะคะ
เป็นไรนะคะรางวัลปลอบใจเล็กๆน้อยๆก็ถือว่า
เกาลัดกำลังคั่วร้อนๆนะคะครึ่งกิโล
ขอขอบพระคุณทานน้ำใจจาก
หนึ่งร้อยยี่สิบบาทหนึ่งร้อยสามสิบบาท
ผู้มีเกียรติทุกท่านด้วยนะคะที่
หรือหนึ่งร้อยสี่สิบบาทมีหลายราคาค่ะ
หลั่งไหลเข้ามาให้กับซุ้มสอยดาว
และแม่ค้าก็มี การให้เราชิมด้วยนะคะ และนี่ก็เป็นการคั่วเกาลัดอีกนะคะเพื่อนๆ คั่วเกาลัดร้อนๆสดๆให้เราเห็นๆเลยค่ะ เขาจะใช้แก๊สในการคั่วนะคะ และก็มีหลายราคาให้เลือกมากมายค่ะ และนี่ก็เกาลัดนะคะ เราได้ซื้อร้านนี้ค่ะเพื่อนๆ และนี่ก็เป็นผัดไทยหอยทอดนะคะ ยืนรอกันสดๆเลยค่ะ ไหนนะคะ เย็นเย็น น้ำเย็นๆแบบสมัยก่อนนะคะ และนี่ก็ผัดไทยสดๆเลยนะคะ ผัดไทยหรือผัดหมี่นะคะ น่าจะผัดไทยค่ะ นี่ก็เป็นพวกแมลงทอดต่างๆนะคะ เพื่อนๆมีทั้งจิ้งหรีด มีทั้งตั๊กแตน มีทั้งดักแด้นะคะ ของชอบเลยนะคะ อันนี้ก็ซื้อกันนะคะ สามถุงร้อยนะคะ จานละยี่สิบบาทค่ะ ร้านค้ามากมายนะคะ มีการออกร้านค้านะคะ หมูกรอบค่ะเพื่อนๆ และนี่ก็เป็นไส้กรอกนะคะ อ่า ขนมนะคะ ร้านค้าต่างๆมาเปิดร้านค้ากันมากมายนะคะ เพื่อนๆน่าซื้อน่าทานกันมากเลยนะคะ ลูกชิ้น อ่า ตรงนี้ก็เป็นขนมทาร์ตขนมเบื้องนะคะ ขนมบ้าบิน ขนมแบบไทยๆเลยค่ะเพื่อนๆ และร้านนี้ก็เป็นร้านปลาหมึกนะคะ เป็นปลาหมึกสดย่างค่ะ อ่า และแล้วร้านนี้ก็เป็น อ่า แนวญี่ปุ่นหรือแนวเกาหลีนะคะ ไม่ทราบเหมือนกัน ขนมหวานค่ะ เพื่อนๆเอามาให้ดูนะคะ อันนี้อะไรเนาะ เออ บ้าบินค่ะ แล้วก็มีร้านขายเครื่องประดับด้วยนะคะ ขนมนะคะ เผือกทอดนะคะ แล้วก็ อ่า อย่างผ่านไปแล้วค่ะ บรรยายไม่ทันภาพนะคะ อันนี้ก็เป็นสับปะรดนะคะ สับปะรดเล็กๆน่ารักนะคะ อ่า ปลาแซลมอนค่ะ แล้วก็มีขนมจีบนะคะ ขนมจีบนึ่งร้อนๆเลยค่ะ แล้วก็มีสายไหมนะคะ โรตีสายไหม สลัด อ่า สลัดโรลนะคะ สลัดที่เขาม้วนนะคะ ส้มเราก็ได้ซื้อนะคะ เป็นส้มสายน้ำผึ้งนั่นเองค่ะ มีหลายสายพันธุ์นะคะ กุ้งสดๆเลยนะคะ จาน กุ้งย่างแล้วนะคะ จานละร้อย ขนมหวานสำหรับเด็กๆค่ะ อะโวคาโดลูกใหญ่มากค่ะ แล้วก็ผลไม้นะคะ ผลไม้ต่างปั่นนะคะ เลือกแก้วไหนแก้วนั้นค่ะ ขนมทาร์ตค่ะเพื่อนๆ แล้วก็มีหมูทอดค่ะ กระดูกหมูนะคะ ปลาสลิดมีไข่ทุกตัวค่ะ ปลาสลิดแล้วก็ปลาช่อนแดดเดียวนะคะ มีทั้งที่ทอดแล้วและทั้งที่ยังไม่ทอดค่ะ โอ้ ของกินของขายหลากหลายมากเลยนะคะ มะพร้าวอ่อนนะคะเพื่อนๆ เมืองไทยอุดมสมบูรณ์ไปด้วยอาหารนะคะ โดยเฉพาะ Street Food นั้นมีชื่อเสียงโด่งดังมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะมีการเปิดร้านหรือเปิดงานที่ไหนนะคะ ไม่ว่าจะงานอะไรก็แล้วแต่ ก็จะมีแม่ค้ามาเปิดมาจองที่นะคะ ขายสินค้ากันค่ะ ขนมไข่นกกระทานะคะ มีไข่นกกระทามาให้ดูด้วย และนี่ก็เป็นซูชิค่ะ โอ้ยค่ะ อันนี้ก็เป็น เอ่อ ห่อหมกทะเลนะคะ เป็นมะ อ่า อันนี้มะม่วงน้อยนะคะ มีน้ำจิ้มให้ด้วยค่ะ นี่ยำแหนมค่ะเพื่อนๆ หน่อยจะบรรยายไม่ทันนะคะ นี่ลูกชิ้นนะคะ สิบไม้สามสิบบาทนะคะ ไม้ละสามบาท อร่อยค่ะเพื่อนๆ แล้วก็มีกุ้งค่ะ ปลาหมึกตัวโตๆเลยนะคะ ไม้โตๆเลยค่ะ ไก่ย่างทั้งตัวเลยนะคะ เพื่อนๆย่างกันสดๆให้เห็นเลยค่ะ และก็นี่เป็นข้าวโพดนะคะ ข้าวโพดชุบชีสค่ะ หอยแมลงภู่แล้วก็กุ้งนะคะ เพื่อนๆ แล้วก็ไก่ย่างตับไก่ย่างข้าวเหนียวนะคะ น้ำนะคะ น้ำตรงนี้นะคะ อันนี้อะไรเนาะปูนะคะ น่าจะเป็นปู อันนี้บะจ่างนะคะ ไม่ได้กินนานแล้วค่ะ แล้วนี่ก็เป็นขนม ขนมห่อใบนะคะ มะขามหวานนะคะ เพื่อนๆ ช่วงนี้มะขามหวานเยอะเลยค่ะ อ่าแล้วก็ขนมเค้กนะคะ ขนมเค้กของหวานค่ะ ชิ้นเล็กๆ น่ารักดีค่ะ ร้านนี้ก็เป็นพวกยำต่างๆนะคะ เราก็ซื้อไปทานเช่นเดียวกันค่ะ ซื้อยำเล็บมือนางไปนะคะ ร้านนี้เป็นหมูย่างนะคะ และก็มีทุเรียนขายนะคะเพื่อนๆ ทุเรียนแกะเรียบร้อยเนี่ยนี่คือของที่หน่อยซื้อมานะคะ มีปลาช่อนแดดเดียวก็ปลาสลิดด้วย แล้วก็มีเกาลัดนะคะ มีส้ม แล้วก็นี่เป็นบริเวณจังหวัดสุรินทร์นะคะ บขสคิวรถบขสนะคะเพื่อนๆ จบคลิปค่ะ